สวัสดีครับพี่น้อง หัวใจรักหนังกลางแปลงนะครับ มื้อนี้ลุงเคคนมักเลาะครับ เลาะมาทางบ้านสามขานาดอกไม้นะครับ มาเป็นกำลังใจกับทีมงานแม็กฟิล์มภาพยนตร์นะครับ นี่มาเล่นนำเพิ่นนะครับ มาเบิ่งการทำงานเป็นกำลังใจให้ทีมงานแม็กฟิล์มครับ เลยเอาภาพบรรยากาศงานบุญงานวัดนะครับ การตั้งจอหนังมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ โอ้ มื้อนี้ลมแฮงขนาดพี่น้องเอ้ย ลมอย่างแฮงเลยนะครับ งานกะซอยกันขะมักเขม้นนะครับพี่น้อง ดึงเชือกหน้าหลังเต็มพิกัดแล้วครับ มื้อแลงนี่ให้พี่น้องได้เบิ่งหนังกันแบบสบายๆ บ่ต้องวิตกกังวลนะครับ พี่น้องมีการมีงานนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่คิดฮอดคิดถึงแม็กฟิล์มเพิ่นนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เบิ่งคลิปให้นำเด้อครับ ลุงเคช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาเลาะนะครับ ก็สิพยายามไปเลาะหาถ่ายหน่วยหนังแถวบ้านลุงเคเนี่ยนะครับ ใกล้ๆนะครับ อาศัยว่าบ่ได้ไปไกลเนาะ ไกลหลายก็บ่มีเงินค่าน้ำมันไปแล้วพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ก็ไปพอส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ